แจ็คสันครับ แดดดี้อยู่ไหนลูกฮะแดดดี้ล่ะ แดดดี้อยู่ไหนฮะไหนแดดดี้อ่ะ ช่วยมามิหาแดดดี้ได้ไหมฮะมาช่วยมามิหาแดดดี้หน่อยนะ แดดดี้อยู่ไหนเอ่ย แดดดี้อยู่ไหนเอ่ย ช่วยมามิหาแดดดี้หน่อย หาแดดดี้ไม่เจอเลยแดดดี้อยู่ไหนแจ็คสันเห็นแดดดี้หรือเปล่าแดดดี้หายไปไหนอีกแล้วนี่อืมลุกขึ้นยืนเลยมามีบอกให้ช่วยหาแดดดี้เอ้าแดดดี้หายไปไหนเนี่ย หาเร็ว หาช่วยมามีเร็วแดดดี้ไปไหนนี่ ไหนแดดดี้ไปไหนลูกเห็นไหมฮึไหนล่ะแดดดี้อ่ะฮะไหนอ่ะ เอ้าแดดดี้หนูหายไปไหนเนี่ยฮะแป๊บเดียวหายแล้ว เออไหนหาแดดดี้จิ หาดีๆ เห็นไหมหาจิ เห็นหรือเปล่า เห็นแดดดี้หรือยังฮะเห็นแดดดี้หรือยัง เห็นแดดดี้หรือยัง เห็นยัง เห็นยัง เห็นแดดดี้ยัง อยู่ตรงนั้นนะคะ เห็นแดดดี้ยัง เห็นยังยังพอเห็นแล้วเขาก็ดีใจเห็นไหม <laughs> I asked him I asked
I see you. I see you, man. Jackson, I didn't go anywhere.
I asked him to look for you.
You found me, buddy.
Yeah, he found you.
Good boy.
Then he happy.
Jackson, good boy.
<laughs> Mission หนู complete แล้วบอกให้หา ปกติจะไม่ร้อง
Thank you.
<laughs> หาเจอแล้ว โอ้โอ้หนูหาเจอแล้ว โอ้หนูเก่งมากเลยหนูหนูเก่งมากเลยครับช่วยมามีหา daddy เออครับบ่นอ่ะ daddy หายไปไหนอ่ะอันนี้หายไปไหนเนี่ยเออบ่นบ่นบ่นเออเออบ่นบ่นบ่นเออให้หนูหาอยู่ได้ใช่ไหมให้หนูหาอยู่ได้เนี่ยดีชอบหายใช่ไหมเออ <laughs> เจอแล้วเจอแล้วเจอ daddy แล้วเลิกบ่นได้แล้วเจอแล้วครับ ไม่บ่นนะ <laughs> คนเก่งของมามิ <laughs> คนเก่งเหรอเนี่ยล่ะคนเก่งอ่ะโอ้ยช่วยหา daddy ก็ช่วยนี่เก่งมากลูก